สวัสดีค่ะพี่น้องคะหลังจากที่น้องอ้อยฟื้นคืนชีพจากเมื่อวานแล้วนะคะเนาะ หยุดไปสองวัน <laughs> หลังจากที่ฟื้นคืนชีพแล้วก็กลับมาสู่สตูดิโอของเฮาอยู่หม่องเก่าเนาะคะอยู่บ้านเก่าของเฮาเนี่ยแหละบัดนี้ ส่วงแล้วค่ะพี่น้องอยากสดฮ้อนๆสิมื้อนี้สิพาพี่น้องมาอั่นยังก็ มาอั่นเฮ็ดแกงไก่แกงอ่อมไก่ใส่วุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าน้องอ้อยจะเฮ็ดเป็นคล้ายๆสไตล์ก๋วยเตี๋ยวสไตล์วุ้นเส้นแกงอ่าแกงอ่อมไก่วุ้นเส้นเนาะเอาแบบว่านะสดกินแต่วุ้นเส้นฮ้อนๆกับไก่แบบน้ำนัวๆนะคะเนาะพี่น้องค่ะ กินไปแบบสดฮ้อนๆซวงๆเนาะอ่ะเดี๋ยวน้องอ้อยสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งวิธีการทำไอ้แกงอ่อมไก่วุ้นเส้นเนาะค่ะแกง วุ้นเส้นใส่ไก่เนาะจังซี่ก็ได้เนาะ เดี๋ยวสิพาท่านไปเบิ่งท่านผู้ชมไปเบิ่งอ่าวัตถุดิบอุปกรณ์ก่อนนะจ้าค่ะท่านผู้ชมคะอ้อยก็จะแช่วุ้นเส้นเนาะเพราะว่าของอ้อยมันเป็นวุ้นเส้นแห้งเนาะค่ะพี่น้องนี่ เอา ห่อหนึ่งสองห่อ ห่อหนึ่งกับพ่อละกินกะว่ากินอิ่มเนาะกินอิ่มพอดี อ่า ใส่หนึ่งห่อหรือสองห่อดี อ่ะห่อก็บ่ได้โฆษณานะคะเนาะพอดีน้องอ้อยได้มาจากร้านร้านคนไทยน้องอ้อยก็จะแช่วุ้นเส้นก่อนนะคะ ไก่ของเฮามื้อนี้ก็จะมีเครื่องในไก่นำเด้อค่ะใส่ตับใส่ไตโอ้ยแซ่บพี่น้องค่ะ ใส่แบบว่าโอ้ยตะไคร้ใส่สองห่อไปเลยค่ะแช่สองห่อไปเลย เอาก็จะแช่วุ้นเส้นไว้ก่อน แช่วุ้นเส้นไว้ก่อนแล้วบัดนี้มาเบิ่งไก่ของเฮานี่ กำลังละลายค่ะเอาออกจากตู้เย็น ต้มไปเปื่อยต้มกระดูกไปเปื่อยเลยเนาะค่ะเนาะ อ่า มีฮอตตับคนนี้ค่ะคุณ ตับไก่ไตไก่ใส่เครื่องในไปเลย อืม อ่ะแช่ไว้นี่ก่อน มาค่ะพี่น้องคะเรียบร้อยน้องอ้อยก็เตรียมนี่น้องอ้อยก็จะใส่เครื่องในแล้วก็ใส่ไอ้ตีนกับคอไก่อย่างนี้เนาะแล้วก็ก็จะเป็นเครื่องแกงอ่อมของเฮาแกงอ่อมวุ้นเส้นอ่าก็จะมีหอมแดงข่า อ่าต้นหอมตะไคร้ใบมะกรูดนะคะเนาะแล้วก็อ่าเส้นวุ้นเส้นของเฮาสองแพ็คแล้วก็น้องอ้อยก็จะตำพริกค่ะพี่น้องคะตำพริกกระเทียมเกลือหยอดจักน้อย นะคะเนาะ เกลือจักหน่อย แล้วก็ตำค่ะพี่น้องคะ อ่ะ โขลกไปค่ะ อ่ะ โขลกพอหยาบพอนะคะพี่น้องคะ เรียบร้อย มา เลือกมาเจียวเครื่องก่อนนะจ๊ะใส่น้ำมันจักหน่อย พริกกับกระเทียมค่ะ เจียวจักหน่อยค่ะพี่น้องคะ ให้มันหอม แล้วก็ใส่ไปตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ไก่ไปเลยจ้า ใส่เป็นตอนอย่างนี้ค่ะ อ่ะน้ำล้างโคกค่ะพี่น้องคะ จวดลงไป แล้วก็ตุ๋นไปเลยจ้ะ ตุ๋นไว้ก่อนให้เนื้อไก่มันเปื่อยก่อนเด้อ ปิดฝาค่ะพี่น้องคะ อ่ะเดือดแล้วพี่น้องคะปรุงอีกน้อย ใส่ข้าวนอกไปครึ่งก้อนข้าวนอกไก่ค่ะ ครึ่งก้อนก็ เสร็จแล้วก็ใส่ปลาร้าของเรา ขาดบ่ได้จ้ะจักน้อย อ่ะ หอมมาก อ่ะตุ๋นจนไก่เปื่อยกันเนาะจ้ะเนาะ ตุ๋นไปเรื่อยๆ อ่ะมาดูค่ะพี่น้องคะได้ที่หรือยังเอ้ย ไอ ยังไม่ทันได้ใส่เสร็จนะคะพี่น้องคะ อ่ะเดี๋ยวเราคนดูหน่อยสิ อืมน้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวดูไก่เขาก่อนอ่ะเริ่มเปื่อยแล้วค่ะได้อีกนิดนึงน้องอ้อยจะให้มันเปื่อยกว่านี้อีกนิดนึงนะคะเนาะ อืมหอม อ่าตุนอีกนิดนึงนะคะ มาน้องอ้อยว่ามันน่าจะโอเคแล้วแหละพอแล้วเนาะพี่น้องคะอืม อ่ะเราใส่นี่ไปเลยจ้า ใส่มันเปื่อยจักน้อยนะคะพี่น้องคะ เร่งแก๊สไปเลยจ้า นะเร่งแก๊สมาละโอ้โหมันเส้นเยอะไปไหมเนี่ย กินเบิดบ่ละคะพี่น้องคะใส่ห่อเดียวก่อนเนาะน้องอ้อยจะกินบ่เบิด อืม อ่ะพอแล้วค่ะพี่น้อง พอแล้วจ้าแค่นี้พอเดี๋ยวจะกินบ่เบิดแล้วค่ะเนาะ อืม ต้มเปื่อยจักน้อย มาพี่น้องค่ะให้เส้นมันใสก่อน อืมปิดฝาไว้จักหน่อย อ่ะมาพอแล้วค่ะพี่น้องค่ะจัดจานกันเลยจ้า แกงวุ้นเส้นค่ะพี่น้อง ไป จัดจานกันดีกว่า อืมค่ะ วุ้นเส้นเข้าไปก่อนจ้า ไก่จะไก่ ไก่ค่ะไก่ อืม โอ้โห ไปพี่น้องกินน้ำกันจ้า เรียบร้อย มาค่ะพี่น้องคะเสร็จแล้วฮ้อนๆนะคะ สดฮ้อนๆนะคะพี่น้องคะเอาไว้โดนได้เส้นมันจะอืด อืม แกงอ่อมอันนี้น้องอ้อยไม่ได้เฮ็ดรสจัดเพราะว่าน้องอ้อยไม่ได้ทำกินกับเขาวเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะเราเฮ็ดกินแบบ กินสดฮ้อนๆเนี่ยค่ะส่วงดี อืม หอม อุ้ยแต่อร่อยค่ะ บ่ผิดหวัง อืม แซ่บค่ะแซ่บ ไตไก่ค่ะไตไก่ อืม แซ่บค่ะ ตับไก่ค่ะ ตับไก่ อืม หอม โอ้ย สวง สวงขนาดเลยเมนูนั้นพี่น้องคะลองไปทำกินเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด นัวดีค่ะพี่น้องค่ะ พริกอ่อน น้ำตาแตกเผ็ดค่ะนึกว่าบักพริกแห้งสิบ่เผ็ด อ่า จังใดก็ลองไปทำเบิ่งกันเด้อค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลายเด้อจ้าเด้อ ลองไปทำเบิ่งกันเบิ่ง อร่อยค่ะ อร่อย แซ่บ ค่ะ จังใดก็ เอฟ ซี ท่านใดก็ลองไปทำเบิ่งเด้อจ้าเด้อ อ่า สูตรนี้ไอ้ แกงอ่อมไก่ใส่วุ้นเส้นเนาะค่ะ ก็เป็นอาหารที่แบบว่าทำกินเล่นได้ บ่แม่นว่าต้องเป็นกะเฉพาะเมนูกับข้าวเนาะค่ะเนาะ ก็จั่งใดก็ ลองไปทำเบิ่งเด้อจ้า จั่งใดก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องอ้อยแหน่เด้อจ้าเด้อ ก็จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้น้องอ้อยแหน่เด้อจ้า คลิปนี้น้องอ้อยก็ลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ เป็นคลิปสั้นๆเนาะจ้าเนาะพี่น้องค่ะ